สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KOT Channel ครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Onmyoji Server Global กันนะครับผม ก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ กับกิจกรรม Mara Return ที่ผ่านไปนะครับเพิ่งจะจบไปเลยนะ ก็หลายคนน่าจะเก็บแต้มแล้วก็ถึงเวลาที่จะแลกของแล้วแหละ ในคลิปนี้เราก็จะมาแลกของกันนะครับผม แต่ผมบอกเลยว่า ตอนจบของ กิจกรรมเนี่ยโอ้โหยิ่งดูสากซีดียิ่งอะไรแบบโอ้โห ซึ้ง คือแบบเหมือนผมได้ดูโค้ดกีอาร์ตอะอีกรอบหนึ่ง คล้ายๆกันเลยตอนจบเนี่ยโค้ดกีอาร์ต ภาคการปฏิวัติของลูรุชนะ R2 นะครับก็ตอนจบคล้ายๆกันนั่นแหละ ถ้าผมเป็นการ spoil ใครก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็เป็นอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งที่ ดีมากๆเลย แนะนำให้ดูกันนะ ผมเป็นความชอบส่วนตัวของผมนะผมชอบมากเลยเรื่องนี้นะ ก็ไทชาคูเทนของเรากับ ตัวของอาชูราของเราเนี่ยโอ้ แม้จะไม่ได้ อยู่ด้วยกันแต่ว่า นะ หัวใจ ซึ่งกันและกันโอ้โหบอกเลยว่า ช็อตนี้น้ำตาแทบแตกนะครับผมโอเคเราเรื่องกิจกรรมแล้ว ก็เพิ่งจบไปนะแล้วก็มีแต้มสะสมหลายคนก็มีแต้มสะสมกันแล้วแหละ นะก็ เราไปดูกันดีกว่าตอนนี้ผมมี 6,330,000 แต้มนะที่จริงอ่ะในกิจกรรมเนี้ยผมอยากจะได้6,360,000 แต้มผมขาดอีกแค่ 30,000 แต้ม 20,000 กว่าๆนะ20,000 กว่าแต้มนะผมจะได้ SSR อันเนี้ย1อันแล้วก็ ไอเนี่ยได้อีก2ตู้เลย2กล่องอ่ะให้มันแบบ อย่างละ500 500นะครับเพราะรู้สึกว่าถ้าคำนวณผิด เต็ม limit ของมัน500กล่องเนี่ยจะใช้ประมาณ3ล้านนะ ตอน1สารนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมเลยอยากจะให้ได้6,600,000นะ เฮ้ย6,360,000นะทีนี้ผมตีไม่ทันจริงๆต้องขอว่าหลายๆคนที่ตีบอสนี่ปีศาจกันมากๆนะครับผมก็แต้มสูงสุดก็ไม่เยอะก็แค่ เกือบ200อะ200กว่าเองนะ สำหรับแต้มของผมนะซึ่งเขาบอกว่ามันก็ค่อนข้างน้อยแหละเอาจริงๆแต่ว่าก็ไม่ได้ทำคลิปไอตัวตีเกาะตีบอสมาให้ดูนะครับเพราะว่าโมแต่ตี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 ขยันตีมากเลย เพื่อเอาแต้มมาแลกร้านนี่แหละนะโอเคก็อย่างแรกเลย ที่ทุกคนจะต้องแลกกันนะครับแล้วก็อยากแลกกันนะครับก็คือนี่ SSR Summon Score และ SP Summon Score นะครั้งเนี้ยขอให้ได้ยูกิ SP หรือไม่ก็ ตัวของ SP ยามาคาเซนะขอมาทุก rate เลยอยากได้มาทุก rate เลยไม่ออกสักทีไม่รู้ทำไมนะ แน่นอนว่าครั้งเนี้ยมันต้องออกนะครับผมโอเคพร้อมแล้วเราไปลุยกันดีกว่า เฮ้ยอุ้ยเป็นไงโอ้โหสุดยอด
Oh my god! Wow!
เฮ้ย เฮ้ยเห็นไหมครับทุกคนครับเห็นไหม โอ้โห ขอบพระคุณ โอ้โห ในที่สุดแม่นางก็มาหาผมสักทีนะ แต่ใจเลยก็คืออยากได้ยามาคาเซ่ SP ที่สุดแล้วตอนเนี้ยเหลือแค่ตัวเดียวหัวจะครบคอลเลคชันแล้วนะ โอ้โห สบายใจ โอเคก็ต่อไปก็จะเป็นเปิดกล่องนะครับผมเปิดกล่องเนี่ย คือไอตัวของชาร์ตเนี่ยผมน่าจะไม่เอาไปแล้วแหละนะ แล้วก็ แนะนำแต่ละกล่องเลยกว่านะก็อันแรกเป็น Ultra of Shard นะ ก็จะเป็น SSR นะครับมี buff 100% 2 buff นะก็คือ coin กับ EXP นะแล้วก็ SSR อย่างเดียวชาร์ดนะคือถ้าเกิดมี SSR แล้วก็ SP เนี่ยผมจะสนใจกว่านี้แต่ว่าเนี่ยคือทุก rate เลยผมไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันเพราะทำไมมีแต่ SSR ชาร์ดนะ แล้วก็มียัน3ใบนะอันนี้แจ็คพอตนะ ต่อไปก็เป็น Altar of Daruma นะครับก็มี Daruma 3ดาวหรือ4ดาวนะแล้วก็ Daruma 5ดาวนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ Daruma ดำด้วยนะแล้วก็เกรดของ Daruma ดำนะ นี่นะ นี่ เกรด Daruma EXP Daruma base Daruma นะครับแล้วก็มี buff อันนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ Evo Soul นะอันนี้เหรียญกิลมีทุกอันเลยนะครับแล้วก็อันนี้ Medal นะแล้วก็เขตเนี่ยก็โอเคอยู่นะกล่องนี้ตู้นี้เป็นตู้ที่โอเคสำหรับผมนะเพราะว่าตัวของผมเนี่ย ผสมเขตนะครับผสมเขต แล้วก็เอามาอยู่ได้ดีกว่านะต่อไปก็ Altar of Jade นะ Jade ก็มี128อันนะครับ แล้วมี Jade AP นะก็มีนี่นะครับ66 AP นะ แล้วก็ตัวของพวก Evo Material นะครับ1ระดับ1ระดับ2ระดับ3ต่างๆนะ แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นมิตามะนะซึ่งผมบอกเลยปกติก็เกลืออยู่แล้วนะอันนี้ให้มาแค่2อันก็คือแลกได้มิตามะ <laughs> เกลืออีกแค่2อันละ แล้วก็มีอันนี้6ดาวนะเป็นอันนี้อยากได้มากเลย <laughs> บอกตรง เพราะว่าช่วงนี้มิตามะแบบขาดมากแล้วก็มีเนี่ยเดมอนไอเคาน์เตอร์เนี่ยอันนี้น่าสนใจเพราะว่า ตัวของดารุมะไอตัวของชาร์ตใหม่ไอตัวของมิตามะบอสเนี่ยก็ยังคล้ายๆกันอยู่ยังทำแต้มได้ไม่ดีก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน ทีนี้กล่องที่ผมจะเปิดเลยนะ ที่ผมหมายตาไว้เลยนี่ก็คือ Daruma นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดทรัพยากรของเรานะผมขอ5ดาวแล้วก็ Daruma ดำสักประมาณ 2-3 ตัวโอเคแล้ว rate ที่เราได้มา3ตัวนะมาดูกันว่า rate เนี้ยผมจะได้ Daruma ดำกี่ตัวนะครับแล้วก็ได้อะไรบ้างนะโอเค500กล่องนะครับ500ครั้งนะ ครั้งหนึ่งใช้ 120,000 นะครับ20กล่องนะไปเลย เฮ้ย โอเคได้โอเคได้ Daruma ดำฉาดมา1นะ แล้วก็ตัว Daruma แดง4นะครับ แล้วก็ Daruma 4ดาว1อัน ไม่มีไอตัวนี่เลย เขตสีชมพูไปครั้งต่อไป เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เฮ้ย โอ้ยสุดยอด Daruma ดำอีก1ตัวครับผม เพื่อนๆครับ3ดาวนะแล้วก็มีอันนี้1นะ Daruma ดำ1ตัวนะโอ้ยอันนี้เขตมา5เลยอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยผสมทีหลัง โอเคต่อไป ครั้งที่3โอเคได้5ดาวมาถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มถ้าคุ้มนะคุ้มคุ้มผมชอบผมโอเคผมโอเคแล้วมีนี่ เขตกลอง3ดาว1อันนะแล้วก็มาแดง3โอเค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 อยู่ ต่อไป4ดาว1อันนะ มี3ดาวอ๋อมีได้3ดาวมา1อันแล้วเขตกลองเดี๋ยวขอไอ้นี่เอา อันนี้เกลืออันนี้เกลืออันนี้เกลือ อยากได้แสงวาบอะอยากได้แสงวาบอีกรอบนึงได้ไหม <laughs> ขอแสงวาบประมาณทุกรอบเลยได้ไหม <laughs> ได้3ดาวมา1อันนะครับของกลองนะแล้วก็มีมะเศษมะดำ1นะ โอเคต่อไป เอ้ยได้5ดาวเฮ้ยโอเค5ดาวอันที่2เยี่ยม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  โอเคโอเคน่าจะปั้นได้อีก2ตัว นะ4ดาวเปล่าโอเคมะดำ1นะครับ3ดาว1นะ โอเค เฮ้ย5ดาวอีกแล้วโอ้ยสุดยอด5ดาว3ตัวแล้ว5ดาวตัวที่3นะฮะแล้วก็ม้าแดง5ตัว ม้าขาว2นะครับ กอง3ดาว1อันนะฮะแล้วก็ เศษ Daruma ดำอีก1นะ คุ้มคุ้มอยู่คุ้มอยู่ โอ้ย โอ้ยอันนี้เกลืออันนี้เกลือ อันนี้ได้มา5อัน ไปอีก300อยากได้แสงวาบอะไม่ได้ไม่มีแสงวาบเลยเหรอโอ้อันนี้เกลือมากบอกเลย อ่ะ ขอมาดามอีกหนึ่งตัว โอเค5ดาว5ดาว4ละ โอเคโอเคโอเค200โอ้ไม่ออกไม่นะไม่มีอะไรเลยไม่อันนี้เกลือ เอามา โอ้ อะ เศษมาดามมา1อันนะ แล้วก็กล้อง3ดาวนะครับกล้อง3ดาว โอเค โอเค โอ้โห นี่ได้6ดาว1ตัวแล้วตอนนี้ได้6ดาว1ตัวแล้ว โอเคใครจะเป็นรายต่อไปนะ6ดาว1ตัว มาดาม1นะ โอเค โอเคเหลือ200แล้วขอแบบแสงวาบมาดาม1ตัวมาดามมาดามดันดูมาดามเป็นตัวเลยเป็นตัวมาไม่มา โอเคเศษมาครับ ขอมาดามเป็นตัวตัวตัวไม่มาอีกแล้วนะ เฮ้ยโอ้ยรอบนี้เกลือมาก ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวตัวโอ้ยไม่ออก เซ็ง ขอหนึ่งตัวนะจะ100แล้วขอหนึ่งตัวขออีกหนึ่งตัว คือตอนนี้ได้5ดาว1ได้6ดาว1ตัวแล้วแน่นอนนะฮะเพราะว่าในนี้1ตัวแล้ว น่าจะยูกิ SP ละ มาดามมาดามได้เศษมา1แล้วโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนี่ย100แล้วขอมาดามแบบทุกอันทุกรอบขอมาดาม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  อุ้ยมาดามสองเศษ มาดามมาดาม มาดาม3สิอีก1เศษนะเอาไปเขาบอกว่าเอาไปแกอยากได้เศษแกเอาไปแต่ขอตัวได้ไหมขอเป็นตัวได้ไหม โอ้อันนี้ไม่ให้มาสักตัวเลยไม่ให้เศษด้วยโอ้ยทำไมใจร้ายจัง เฮ้ย ตัวที่2ใช่ไหมเฮ้ย สุดยอดโอ้โหได้เศษด้วยได้เศษด้วยได้เศษด้วย เฮ้ยมาดาม1นะครับแล้วก็เศษ1นะเฮ้ยดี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 โอเคโอเค มาขอรอบสุดท้ายแล้วขอแบบเมื่อกี้เลยนะขอแบบเมื่อกี้เลย โอ้ <sighs> โอเค ได้มาดำมาหนึ่งอันนะ เศษนะครับโอเคก็ถือว่าไม่เลวไม่เลวไม่เลวโซเอาละ โอเคนะก็เดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีนึงครับว่าตู้นี้ผมได้อะไรบ้าง Altar of Daruma นะครับผม โอเคต่อไปเราจะเปิดอะไรดี เราเหลือเจดนะ เจด AP นะแล้วก็ตัวของ มิตามะแล้วก็ชาร์ดนะ ซึ่งตัวของอันเนี้ยผมว่าน่าจะไม่คุ้มเพราะฉะนั้นเราไปเปิดเจดดีกว่า เพราะว่า มันได้ทั้งอันนี้ด้วยนะ มีได้เจด66นะครับ เราลองเปิด เจดสัก20แล้วกัน ได้อะไรบ้าง โอ้ได้หยกแค่37เองเหรอ คุ้มไหมเนี่ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อะ ทีนี้เราลองเปิด ตัวของอันนี้ดู เราจะได้ยันฟ้าไหม ดูว่าเราจะได้ยันฟ้าไหมไม่ได้ยันฟ้านะ โอ้แต่เศษ SSR นี่ 1 2 3 4 5 6 7 SR 1นะครับ2 3 4 5 6 6อันนะ6เศษนะ ซึ่ง ก็ไม่ได้ยันอยู่ดี เพราะฉะนั้นเปิดอันเมื่อกี้น่าจะคุ้มกว่าเพราะว่าได้หยกด้วยนะครับผมเฮ้ยเราเปิดต่อ คือจะบอกว่าอันนี้91นะหยกแดง91นะ จะบอกว่าไม่ต้องให้พี่เยอะก็ได้นะครับซูชินะพี่เยอะเยอะเยอะแล้วนะครับผม อยากย้ายแจ็คพอตอะมีแจ็คพอตไหมอยากเห็นแจ็คพอตอะ ขอแจ็คพอตแจ็คพอต นี่ มีได้อันนี้128อันนั้นทั้งหนึ่งนะโอเค นะ ไม่เลวไม่เลวอันนี้146คือว่าไม่เลวอยู่ ยกอีก44นะฮะ ชูชีลดเหลือมากเลย นี่จะแบบไม่มีแสงวาบหน่อยเหรอโอ้อันนี้เกลือมากขอแสงวาบแสงวาบ โอเคอันนี้84นะ โอเคอยู่ แสงวาบแสงวาบแสงวาบ โอ้ตู้นี้ไม่ค่อยให้แสงวาบเลย <laughs> ตู้ที่แล้วมาตั้ง2รอบ <laughs> ขอแสงวาบหน่อย จะหมดแล้ว โอ้ไม่ให้แสงโอ้ย8เกลือมาก ขอแสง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 ไม่มีอะไร43นะฮะ หลักๆเลยดูนี่ <laughs> ซูชิไม่ค่อยสน โอ้ได้ โอเคได้มา197โอเคอยู่โอเค โอ้34นะ ดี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 177นะ ไม่คิดจะให้จริงๆเหรอเหลืออีก10รอบแล้วเนี่ยไม่มีแสงวาบเลยเหรอตัวนี้3344นะ โอเคได้อันนี้มาอีกอันหนึ่ง185นะฮะ97นะโอเคโอเค อ๋อเดี๋ยวแค่31เองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ชั้นหนึ่งเหลือแค่100เดียวละ ตู้นี้ไม่มีแสงวาบเลยใช่ไหมเนี่ย ทำไมผมรู้สึกผมไม่ได้แสงวาบเลย ตัวเมื่อกี้มาดำออกทั้ง2ตัว37นะ เอาไงแล้วเดี๋ยวอีก4ควรมาลองอันนี้ไหม อ่ะลองกันหนึ่ง นี่ คาโชนะฮะเดียวเมงนะโยโตไม่คุ้มเลยไปกลับบ้านเรากลับบ้านเรากลับโดยด่วนนะ โอเค41นะ เฮ้ย โอเคอุ้ยเฮ้ยแสงวาบด้วย เฮ้ย888เฮ้ย เฮ้ยดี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  โอ้ย1,000โอเคนี่บ่นตั้งนานต้องให้ไปเปิดตัวอื่นใช่ไหมงอนใช่ไหมก็เลยให้ โอเค สุดท้ายนะครับได้15อันนะ ไม่ออกแสงนะ แล้วก็ได้อากาธรรมะ21อันนะครับผมก็ ของผมน่าจะหมดแล้วแหละ <laughs> ประมาณนี้นะ โอเคเราเหลือเศษนิดนึง เศษนิดนึงแลกอะไรดี เงิน นี่ไม่ต้อง มะดำมะแดงมะฟ้ามะ อันนี้ไม่ได้เลยที่ 4,500 4,500 อะไรได้บ้าง มีเงินกับอันนี้ ก็นี่ ขอแลกเป็นนี่แล้วกัน อันนี้ได้5นะ 4,000 อันนี้ไม่ได้ ม้าขาวไม่ได้ เพราะฉะนั้นม้าแดง ม้าแดง ม้าแดงได้ไหม ม้าแดงได้แค่4ตัว แต่อันนี้จะได้5อันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้ โอเคนะครับ ก็วันนี้เราก็เปิดยันไปหมดแล้ว เอ้ย เปิดตัวของ กล่องไปหมดแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมมีสรุปท้ายคลิปให้นะ ว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างนะครับผม โอเค ก็สำหรับใครนะครับ ที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Channel ของผมนะครับ แล้วก็คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปอื่นๆให้ผมด้วยนะ ก็ยังไงนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็ขอให้เป็น ตัวอย่างให้แล้วกันนะ ว่า เพื่อนๆอยากจะเปิดอะไรดีนะ มีเจนะ Daruma ชาร์ด โซ อะไรพวกนี้นะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าอยากเปิดอะไร อ้าวเหลือเลย500นี่หว่า เปิดโซแล้วกัน เอาไม่ได้ ลืม 6,000 6,000 หรือว่าอันนี้ 500 ดูผิด โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับคลิปของผมนะครับ แล้วก็ Channel ของผมด้วยนะ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย